ครับผมอยู่กับผม Num Excavator ครับ เอา จวดพี่น้องจวด ลงงานวันแรกพี่น้อง ลงงานวันแรกก็จะเละๆหน่อยนะ หกล้อเพิ่งมา2 คันนะ เจอกับเจ้า323นะ 323 GX ต้นอ้อยการเกษตร โอ้ เจ้าแมวนะเจ้าแมวหนุ่มเมืองย่าโมครับเนี่ยมาจากโคราชครับ มาจากโคราชบุกเมืองขอนแก่นพี่น้อง1.2 คิวนะบุกี้นะ เจ้าแมว เหมียวนะพี่น้องเป็นรถขุดขนาดกลางนะ ไป เอาไป เอา เสียตูดอีกแล้ว ไป โอ้ยไปโอ้ผ่าน 84ครับ ยาง9พี่น้อง ครับ วิ่งกระจายเลยนะ วิ่งกันมันเลยนะ <laughs> เสียทุนครับเสียทุน ดูนะพี่น้องนะนู่นครับรถครับ โอ้ เอา ตามตูดนะตามตูดพี่ใหญ่ เอา ไป เอา ก็ตามตูดพี่ใหญ่ตามตูดพี่ใหญ่27นะ27นำทีม ไปแล้ว เอ้ แน่นอนครับเอา120มาอย่างไหนนี่ เดี๋ยว เอาทีมเดียวกันเนี่ย อ๋อ ไปโอ้120ก็มีแล้วพี่น้องนะ ไปแล้วครับจวดแล้วครับ ตามตูดแล้วพี่น้องนะ โอ้ มันเลย จวดเลยครับจวดเลย นะ มาชมเจ้าแมวกันต่อครับ174แรงม้านะตัวนี้ครับ174แรงม้าเครื่องยนต์4สูบนะ แต่ว่าติดเทอร์โบคู่นะครับนี่ เครื่องยนต์รหัส C 4.4 นะ แคทเทอร์ปิร่าครับ บุงกี 1.2 คิว โอ้ดูมันว่าจะ มันต้องรวงดินแข็งนะ โอ้ ครับเริ่มย่ำแล้วครับ ย่ำทางเอาดินครับ นี่ครับ ย่ำย่ำย่ำ เอาให้แน่นนะเอาให้ดีๆเลยฝนตกมาจะวิ่งง่ายๆครับ ทางไม่ดีเลยฝนตกมาในงานเข้านะวิ่งยากนะ ต้องการ10 ล้อ5 คันนะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์มาให้พี่น้อง ต้องการ10 ล้อ5 คัน นี่ครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้เพราะว่าทีมงานนี้มาจากโคราชครับ ต้องการ10 ล้อ5 คัน ใครสนใจนะพี่น้องนะ โอ้ พี่หลงพี่หลง โอ้ราชาบอดินนะครับ ต้องรีบนะพี่น้องจะทำเล่นไม่ได้ครับงานน้องนี่ ต้องรีบทำนะไม่ทำไม่ได้นะเพราะว่าถ้าฝนตกมาในงานเข้าเลยนะ10 ล้อนี่วิ่งกันกระจายครับ มา โอ้ไอรงนะพี่น้องนะยางเก้า พอ รถขุดเมืองย่านะ323นะ GX ครับ โอ้ เป็นรถขุดที่เวทใหญ่นะพี่น้องแต่ว่าใช้เครื่องแค่4 สูบนะครับ4 สูบแต่ว่าอัดเทอร์โบคู่เข้าไปครับเพิ่มความแรง รีดกำลังมาได้นู่นแล้วครับ174แรงม้านะ บุงกี 1.2 คิว ไม่ธรรมดานะครับ สวยจัดนะพี่น้องนะ เพิ่งลงงานวันแรก นี่ครับเพิ่งเปิดหน้าครับเปิดหน้าแรกก็จะวิ่งยากๆหน่อยนะเพราะว่ามีโคลนด้วยครับ มา เสียตูดไหม ไอ้หลงไอ้หลง เดี๋ยวพี่แคทช่วย โอ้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 กระตุกครับ ยางก้าวนะพี่น้องโอ้ ใหญ่จัดนะ ดูครับ สายแบกนะและแนง3ชั้น โอ้ มาแล้วครับต่อคิวเข้ามาพี่น้อง เอาเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วทิ้งเบอร์ไว้นะ ว่าทีมงานนี้ต้องการรถ10 ล้อนะ5 คันครับ ทีมงานต้นอ้อยการเกษตรมาจากเมืองยาโม ได้เที่ยวแน่นอนครับเพราะว่าบุงกีใหญ่จัดบุงกี 1.2 คิว ดูตูดเขานะ เอ๊ะดูมันว่าจะไม่มีกล้องหลังนะพี่น้องนะ ตัวนี้ไม่มีกล้องหลังไม่เหมือนเจ้าตูดอ้วนนะ ไม่เหมือนเจ้าแม่อ้วน โอ้ ไหลเข้ามาครับรถครับ แต่ว่าสวยนะพี่น้องนะดูสวยนะทรงสวยครับ เสียที แอร์ไม่เปิดนะเพราะว่าน่าจะระบบไฟครับมีปัญหา ระบบไฟแอร์มีปัญหาครับรอช่างศูนย์ วัดรอบแค่1,650นะพี่น้องนะตัวนี้นะ น่าจะประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ น่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อ save เชื้อเพลิงครับ เพราะว่าส่วนมากรถขนาด 21 22 ตันนี่จะใช้เครื่อง 6 สูบนะแต่ว่าตัวนี้ใช้ แค่4 สูบนะพี่น้อง นี่ครับกำลังเปิดครับ กำลังเปิดทางให้ 10 ล้อหรือว่า6 ล้อลงไปเอาดินครับ โอ้บุกี้ใหญ่จัดพี่น้องเอา หน้างาน50 ไร่นะอำเภอพลนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม YouTube หนุ่ม Excavator ครับหรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจหนุ่ม Excavator ครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม